เอาละทุกท่านครับ ก็ เป็นเวลาที่เราจะต้องมาเจอกัน สวัสดีคุณแม่ก่อนครับ
ดีจ้า
แม่อ้วนแม่อ้วนแม่อ้วนวันนั้น ได้สั่งยาน้ำสมุนไพรผสมโคคลานนะครับ แนะนำให้ไปรับประทาน ตอนนั้นอาการเป็นยังไงนะแม่นะ
โอ้ยมันตึง
มันตึงตรงขาเดี๋ยวผมขออนุญาต
ตึงตึงตึงเนี่ย
ถ่ายตรงขา
เนี่ยตรงใต้ข้าพับเนี่ยมันตึงแล้วมันจะไปชาตรงล่างเท้าเนี่ย
อ๋อหลังเท้าตึงตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ตึงเนี่ย
อืม
เนี่ยแล้วมันจะไปชาที่ล่างเท้า
เออเออ
อ่า
ชาที่หลังเท้าเลย
ใช่ใช่
มันทำมา
แต่ตอนเนี้ย มันไม่นั่นละ
เหรอ
มันโล่งเลย
เหรอ
มันโล่งแล้วก็ไม่ชาไม่อะไรเลย
อืม
มันแบบลุกยืนได้สบาย
ลุกยืนง่ายอ่ะลุกยืนง่ายสบายลุกยืน <laughs> เออเดิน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  เออเอาเออ เออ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 เกิดความรู้สึกว่าคล่องขึ้นไหม
มันขึ้น
คล่องขึ้นเลยเนาะ
ลุกง่ายขึ้น
ลุกง่ายขึ้นเลย
ใช่ นี่ก็นั่งนั่งนี่นั่งกับพื้นนะนั่ง
อืม นั่งพื้นเลย
นั่งพื้นนั่งพื้น
อืม
ไม่ได้นั่งเก้าอี้แล้วนั่งชอบนั่งกับพื้น
เออ
นั่งกับพื้นลุกได้
ลุกได้
ลุกได้
อืม
สบายเลย
เคยเป็นอาการแบบนี้มานานยัง
โอ้โหเป็นมานานแล้ว
นานแล้วใช่ไหม
นานเลยแหละ
อืมที่เป็นประเภทที่ ตึงอะไรเงี้ยนะเออ
ตึง
แล้วยิ่งสำคัญคือยืนบ่อยยืนนานด้วย
นาน
ยืนนานวัน
ยืนซักผ้าด้วย
ซั กผ้ารีดผ้านานกัน
ผ้ารีดผ้า
นะครับ
ใช่
เป็น
ยืนนาน
หมดไปแล้วขวดหนึ่ง
หมดไปขวดหนึ่ง
หมดไปนานหรือยัง
หมดไล่วันแล้ว
หลายวันแล้วเกิดความรู้สึกไง
หมดไปไล่วันแล้ว
ฮะ
ฮะ
หมดไปหลายวันแล้วเกิดความรู้สึกไง
ก็ไม่นั่นนะมันก็ไม่ปวดนะไม่นั่นยังไม่ตึง
อืม อ่า
ใช่
อืมอืม
ก็ยังนั้นไม่ตึงไม่อะไรแล้วไม่ชา
อือฮึ
ใช่
ไม่ตึงไม่ชาเนาะ
ใช่
เออ
ก็ยังชั่ว
เกิดความรู้สึกก็ยังชั่วอยู่
ใช่
เลยสั่งมาเพิ่มอีกหนึ่งอ่ะเดี๋ยวกลับไปนั่งกลับไปนั่งเดี๋ยวเออเดินกลับไปนั่งสินะครับเดินกลับไปนั่งก่อน
เหลือสั่งมาเพิ่ม
เออ อ่านั่งนั่งคุยกันเอาล่ะคุณผู้ชมทุกท่านครับ ก็ได้เห็นกันดูกันแบบนี้เนาะ ยาน้ำสมุนไพรผสมโคคลานตราหมอมิ่งได้ทานกันไปเช้าเป๊กเย็นเป๊กนะแม่นะเหมือนเดิม
ใช่ใช่ ค่ะค่ะ เหมือนเดิม
ดูแลสุขภาพกันเช้าเป๊กเย็นเป๊ก นี่
จ้ะ
นี่ไป ดูแลกันต่อเพื่อให้สุขภาพกันดีแล้วก็ให้หายปลิดทิ้งเลยรอบนี้เนาะ
จ้ะ ใช่จ้ะ
นะครับผม